หาไมค์ถ่ายคลิปวิดีโออยู่หรือเปล่า และเสียงที่ได้ยินอยู่ชัดหรือไม่ เดี๋ยวผมลองสิ่งนี้ให้ได้ยินกันครับว่าใช้แล้วเปลี่ยนแล้วต่างอย่างไร เป็นอย่างไรบ้างครับ เสียบปุ๊บเปิดกริปชัดโป๊ะ ง่ายไวเบา มาทำความรู้จักและร่วมทดสอบไปพร้อมๆกันกับไมโครโฟนมือถือ Donner Lavalier ไมโครโฟนรุ่น 100 กันครับ
และสิ่งที่เพิ่งเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเขาขายเพียงราคาแค่ 990 บาท เขาจะให้ถุงผ้ามาด้วยนะครับ เหมาะสำหรับการใช้เก็บอุปกรณ์ทุกอย่าง ปกติเวลาที่ผมเอาไปใช้งานเนี่ย ผมจะเอาหูฟังหน้าตาแบบเนี้ยเอาใส่ไปในถุงผ้านี้ด้วย เพราะว่ามันใส่ด้วยกันได้นะครับ สิ่งที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน นี่คือไมโครโฟนฝั่งที่จะติดอยู่กับพิธีกรตลอดเวลา กับลำดับถัดมานะครับ นี่คือตัวรับสัญญาณที่จะอยู่กับมือถือหรือว่าอยู่กับตากล้องนั่นแหละ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับจะเป็น USB Type C ถ้าเกิดใครยังอยากจะเอาไปใช้กับ iPhone ตัวเก่าอย่าง iPhone 14 iPhone 13 iPhone 12 iPhone 11 อะไรประมาณนี้นะ ถ้ายังคงเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Lightning เนี่ยเขาจะมีตัวแปลงจาก Type C ไปยัง Lightning ให้ด้วย วิธีการใช้งานไม่ยากครับมาถึงจับเสียบหากัน เวลาที่เราจะใช้งานร่วมกับมือถือ iPhone นะครับ เราจะหันทุกอย่างที่เป็นไอคอนไมค์กับหูฟัง หรือไฟสัญลักษณ์สีฟ้ามาด้านหลังของตัวเครื่องก็ได้ หรือจะหันมาบริเวณด้านหน้าจออย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องอ้างอิงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เรารู้แล้วว่าอันนี้คือพอร์ตชาร์จ Type C และด้านข้างกันเนี่ยเป็นสวิตช์ในการดันซ้าย เป็นสวิตช์ในการดันขวา เพื่อจะปิดจะเปิด เวลาเราเปิดดูอย่างไรว่าไมโครโฟนเปิดแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่งจะมีไฟสถานะสีฟ้ากระพริบแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือ โดยที่ iPhone ยังไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวไมโครโฟนเขาจะเชื่อมหากันเองโดยอัตโนมัติ สังเกตไหมไฟสีฟ้า ฝั่งนี้กระพริบสักพักหนึ่งหยุดกระพริบ ฝั่งนี้ที่กระพริบอยู่ก็หยุดกระพริบเช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าไมโครโฟนนั้นเชื่อมต่อหากันอย่างเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้เนี่ยจะมีเป็นปุ่มเพิ่มและลดเสียงในการบันทึกนั่นเอง โดยที่วิธีการปรับความดังของเขาเนี่ยอาจจะนับแปลกนิดนึงนะครับ ถ้าไปดูกันที่หน้าสเปคของเขาจะเขียนว่าปรับความดังได้ 4 ระดับ โดยนับจาก 0 1 2 3 4 เอ๊ะ ทำไมคุณนิวชู 5 เพราะว่าเขาไม่ได้นับ 0 เป็นการปรับระดับครับ แต่จริงๆแล้ววิธีในการปรับตั้งค่าตรงนี้ ถ้าเรากดลบไปจนถึงต่ำสุด ไฟสีเขียวจะกระพริบประมาณ 4 ครั้งครับ นั่นคือความดังระดับ 0 ความดังระดับ 0 ก็นับว่าเป็นระดับความดังเหมือนกันนะครับ นั่นคือคล้ายๆกับการปิดไมค์หรือว่ามิวไมค์เอาไว้ แต่คราวนี้เมื่อเรากดบวกความดังขึ้นมา 1 ไฟจะกระพริบ 2 ครั้ง ถ้าเป็นความดังระดับ 2 ไฟก็กระพริบ 2 ครั้งครับ ถ้าเป็นความดังระดับ 3 ไฟก็กระพริบ 2 ครั้งเหมือนเดิม และความดังระดับที่ 4 ก็กระพริบ 2 ครั้งเหมือนกันครับ คราวนี้ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งล่ะ จะกลายเป็นไฟสีเขียวกระพริบ 4 ครั้ง นั่นแปลว่าความดังนั้นสูงที่สุดแล้ว คราวนี้ย้อนกลับกันครับ เราจะกดลดเสียง ไฟสีเขียวกระพริบ2ครั้งลดไปอีก1ครั้งกระพริบ2ครั้งเหมือนเดิมลดไปอีกครั้งกระพริบ2ครั้งเหมือนเดิมลดไปอีกครั้งกระพริบ2ครั้งเหมือนเดิมและครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายที่กดได้ไฟสีเขียวจะกระพริบ4ครั้งถ้าคุณสับสนเอ๊ะตอนนี้ความดังเท่าไหร่แล้วเลือกเอาครับว่าจะคาดคะเนโดยการปรับเพิ่มสุดแล้วค่อยลดลงมาหรือจะปรับต่ำสุดเริ่มต้นตั้งแต่ปิดไมค์แล้วค่อยบวก1เพิ่มขึ้นไปทีละ step ผมเองเป็นคนที่เสียงดังสังเกตดิเนี่ยตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเหมือนผมตะโกนถ้าเกิดว่าผมพูดเสียงเบาเมื่อไหร่ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวไมโครโฟนครับก็อาจจะน่าเบื่อหรือหลับไปก่อนและนั่นทำให้ผมเนี่ยเวลาจะใช้ไมโครโฟนตัวนี้ในการบันทึกเสียงในการอัดคลิปเนี่ยผมก็อาจจะต้องตั้งค่าความดังของไมโครโฟนเป็นระดับ1เสมอผมจะต้องลดไปที่ระดับต่ำสุดให้ไฟสีเขียวกระพริบ4ครั้งก่อนแล้วก็เพิ่มมา1แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยระดับเสียงที่1ก็ไฟกระพริบ1ครั้งระดับเสียงที่2ก็กระพริบ2ครั้งระดับเสียงที่3ก็กระพริบ3ครั้งระดับเสียงที่4ก็กระพริบ4ครั้งผมว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เข้าใจมากกว่านะเราไปดูด้านบนของตัวไมโครโฟนบ้างดีกว่านะฝั่งนี้เนี่ยจะมีเป็นตะแกรงไมค์ครับที่สามารถใช้กรองเสียงลมได้ในระดับหนึ่งในกล่องที่เราเพิ่งแกะมาดูเนี่ยในนี้จะไม่ได้มีเป็น dead cat ขนแมว trick ที่ดีที่สุดสำหรับการติดตั้งไมค์นั้นไม่ใช่เป็นการหันหน้าไมโครโฟนหันออกกล้องแบบนี้แต่เป็นการเหน็บเพื่อหลบหัวไมค์เข้าไปข้างในก็คือเอาก้านที่หนีบเนี่ยหันออกนะไอตัวตะแกรงกรองลมเนี่ยก็หันเข้าด้านในแทนเพราะฉะนั้นเวลาลมมันตีมาที่หน้าอกของเราถ่ายริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกรองเสียงลมได้ระดับหนึ่งพลิกมาที่ด้านล่างของตัวไมโครโฟนฝั่งนี้เองหลายๆคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่านี่คือช่องเสียบไมโครโฟนแบบสาย Donner เนี่ยเขาสร้างไมโครโฟนรุ่นนี้มาเพื่อให้สามารถต่อหูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้ครับปกติแล้วรูหูฟังเนี่ยจะต้องอยู่กับฝั่งที่เป็นตากล้องหรือติดเข้ากับมือถือถึงจะสามารถต่อหูฟังได้แต่สำหรับรุ่นนี้ฉีกนิดนึงครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีและมีเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมต่อหูฟังที่ไมโครโฟนแล้วจึงมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูนอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันดียังไง
สมมุติว่าผมออกมาถ่ายทำนอกสถานที่แบบนี้ และไม่ได้มีตากล้องมาช่วยทำช่วยถ่าย ไม่มีใครช่วยดูจอมอนิเตอร์ รวมถึงไม่มีใครช่วยเช็คเสียง และจะมั่นใจได้ไงครับว่าเสียงที่บันทึกไปเนี่ยมันคมชัดมันไม่ขาดหายระหว่างที่คุณถ่ายทำอยู่ ซึ่งวิธีการใช้งานของไมโครโฟนรุ่นนี้นับว่าเป็นจุดเด่นมากที่สุดก็คือ เราสามารถต่อหูฟังแบบนี้จากตัวไมโครโฟนลาวาเลียที่ปกเสื้อได้เลยครับ นั่นจะทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าณขณะถ่ายอยู่เนี่ยเสียงอะไรอื่นๆที่ไม่เกี่ยวเข้าไปหรือเปล่า เสียงขาดตอนไหน เรียกได้ว่าการต่อหูฟังณขณะถ่ายทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ แต่แค่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่นิยมกัน ผมว่าวิธีนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับคนที่เป็น Content Creator และทำงานเพียงแค่คนเดียวครับ
บางสถานที่ที่เราไปถ่ายทำบางครั้งคลื่นมันกวนเล็กๆน้อยๆเสียงก็อาจจะขาดหายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็น one man show ทำงานด้วยตัวคนเดียวทั้งถ่ายทั้งพูด ไม่มีคนช่วยดูหลังกล้อง ไม่มีใครช่วยใส่หูฟัง คุณสามารถไปซื้อหูฟังแบบสายมาอันนึงครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้าที่ตูดท้ายของไมโครโฟนที่ติดอยู่กับพิธีกรเนี่ย แล้วก็ลากสายให้มันซ่อนอยู่ในเสื้อ ใส่หูฟังไว้ข้างหนึ่งก็ถือว่าดีครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินเสียงว่ากำลังบันทึกเสียงอะไรลงไปบ้างนะครับ และ
เวลาที่เรา playback ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังว่าสิ่งที่เราเพิ่งถ่ายไปเมื่อกี้เราถ่ายอะไรไป เราสามารถที่จะกด play จากตัวสมาร์ทโฟนครับ และเสียงที่เขากำลังเล่นอยู่เนี่ยจะมาเด้งได้ยินในหูฟังชุดเดิมที่เราเพิ่งต่อไปเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องถอดอุปกรณ์รับสัญญาณจากตัวมือถือเลย อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงทำการปรับระดับเสียงมาเป็น 0 1 2 3 4 เพราะว่าถ้าเราปรับความดังเสียงเป็นระดับที่0เนี่ยไมโครโฟนที่เป็นเรียลไทม์จะดับลง แต่เราจะได้ยินเสียงที่มาจากสมาร์ทโฟนมือถือแบบปกติสุข ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็นไมค์ระดับ1ปุ๊บเนี่ยเสียงของเราที่พูดแบบเรียลไทม์มันจะไปตีกับที่เรากดเล่นในมือถือ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสาเหตุครับว่าทำไมการปรับเสียงจึงเป็น 0 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับความดังเสียงเนี่ยเอาให้ดีครับใส่หูฟังไปตั้งแต่ต้นจะได้รู้ว่าไมค์มันดังระดับไหนอยู่แล้วเวลา playback กดปรับระดับเสียงเป็นระดับ0เพียงเท่านี้เราก็จะได้ยินเสียงจากสมาร์ทโฟนมือถือแบบชัดๆแหละ
และนี่ก็เป็นเรื่องที่ขอชื่นชมครับว่า Donner Lavalier Microphone 100 เนี่ยทำออกมาได้ดี ฉีกกฎเดิมๆจากไมค์มือถือรุ่นทั่วๆไป การเชื่อมต่อกับมือถือ Android มีข้อดีมากกว่ามือถือ iPhone ตรงที่ว่า เวลาเราเสียบไมโครโฟนเข้ากับมือถือ ฝั่งของ Android จะมีการแจ้งเตือนเล่นเสียงผ่าน USB และถ้าเราไปดูกันที่แถบ Notification จะมีไอคอนรูปหูฟังเด้งขึ้นมาด้านข้างกับไอคอนอื่นๆ นั่นทำให้เรารู้ว่าได้เชื่อมต่อไมโครโฟนอย่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมสำหรับการถ่ายทำแต่ถ้าเป็นฝั่ง iPhone iPad เวลาเราเชื่อมต่อไมโครโฟนไปเรียบร้อยแล้ว จะไม่มีไอคอนแจ้งเตือนใดๆทั้งนั้น เรียกได้ว่าวัดดวงของแท้ครับ ปัญหานี้ไม่เกี่ยวกับไมโครโฟนเลยครับ เป็นเพราะในฝั่งของ iOS เวลาเราเสียบอุปกรณ์เสริมเข้าไป เขาไม่คิดว่าจะมีวิธีการแจ้งเตือนผู้ใช้งานเลย ถ้าให้ชัวร์เนี่ยลองกด record หรือกดถ่ายคลิปสั้นๆสัก 5 วิดู และก็กดเล่นคลิปอีกครั้งหนึ่ง หากใครใส่หูฟังก็จะได้ยินเสียงทันทีครับว่าเสียงเมื่อสักครู่นี้เข้าไปในระบบมือถือหรือเปล่า อันนี้เล่าให้ฟังเพราะไม่อยากจะให้เอาไปใช้งานแล้วพลาดต้องอัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้ต่อเข้ากับมือถือได้อย่างเดียวครับ ต่อกับ DJI Osmo Pocket 3 ได้ครับ เพราะว่าตัวกล้องของเขาเองเนี่ยเขาจะมีพอร์ต Type C ที่อยู่ด้านล่าง เราเอา Type C ตรงๆอ่ะมาเสียบแบบนี้ก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อผ่าน dongle ที่อยู่ด้านล่างที่เป็นแบตสำรองก็ทำได้เหมือนกัน ใครที่ซื้อเป็น Osmo Pocket 3 รุ่นซิงเกิลอ่ะที่ไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมมาให้ในกล่อง ฟังก์ชันในการต่อหูฟังก็ยังใช้ได้เหมือนกับตอนที่เราใช้ร่วมกับมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงที่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่านี่คือไมโครโฟนไง เราแข่งกันที่เสียงที่ได้นั้นชัดไหม
และตอนนี้นะครับก็คือตัวอย่างเสียงณขณะที่ผมบันทึกด้วย DJI Osmo Pocket 3 นะครับ โดยที่เราได้ทำการเปิด backing track ก็คือมีดนตรีอยู่ด้านหลังของผมตลอดเวลานะครับ ณขณะที่ผมพูดเนี่ยเสียงที่ใช้นั้นลดลงประมาณครึ่งหนึ่งจากที่เราถ่ายรายการกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งโจทย์ตอนนี้ก็คือเราอยากจะพาทุกท่านเนี่ยได้รู้นะครับว่าการตัดเสียงรบกวนของไมโครโฟน Donner รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะตัดเพลงที่อยู่พื้นหลังของผมได้มากน้อยแค่ไหนระหว่างที่เรากำลังพูดอัดรายการอยู่ มันเป็นการจำลองรูปแบบหนึ่งตอนที่เราไปถ่ายทำข้างนอกสถานที่ ยกตัวอย่างตอนที่เราไปร่วมงานอีเวนต์อะไรประมาณนั้น แล้วอาจจะมีเสียง background ดังขึ้นตลอดเวลาทั้งงาน เราคงไปให้เขาปิดก็คงจะไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฟังจากตัวอย่างเสียงที่ผมทำให้ดูนะครับ ผมลองแกล้งๆเงียบให้ฟังดูบ้างดีกว่าครับ ถ้าดูจาก waveform แล้วก็พบว่าเสียงเพลงที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมันเบาลงไปมากๆจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อผมลองเอาไมโครโฟนตัวนี้ออกจากกล้อง แล้วมาฟังเสียงปกติ โดยที่ไม่ผ่านรูปแบบการตัดเสียงรบกวนให้ฟังดีกว่าครับ
และนี่คือเสียงที่ได้จากไมโครโฟนที่มาจาก DJI Osmo Pocket 3 นะครับ โดยที่ไม่ต่ออุปกรณ์เพิ่มใดๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาไมโครโฟนนี้ออกจากตัวไปเลยเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดนะครับ Noise Reduce หรือการปรับลดเสียงรบกวนที่อยู่พื้นหลังเนี่ย ไมโครโฟนของ Donner นั้นจัดการได้ดีและมีประโยชน์จริงๆครับ เนื้อเสียงของเขาจะมีความแอบทุ้มแอบแน่นไปหน่อยแอบรู้สึกมันบวมๆไปหน่อยนะครับโหมดตัดเสียงรบกวนของรุ่นนี้จริงๆมีให้แต่ไม่ต้องเปิดก็มีการตัดเสียงรบกวนให้ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไป test ความไกลของระยะสัญญาณกันนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะพูดความดังระดับเดิมนะครับ โดยที่ผมใส่หูฟังตลอดเวลา เสียงที่ได้ยินจากไมค์เนี่ย ไม่ได้ดัง เสียงที่ผมได้ยินในหูฟังอ่ะเขาจะพูดว่า connection fail เขาไม่สามารถเชื่อมต่อกับตัวรับสัญญาณได้แล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ว่าเสียงมันจะขาดหายตอนไหนนะครับอย่างตอนนี้ผมเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ยสัญญาณมันไม่ขาดครับมันก็ยังบันทึกเสียงได้แบบปกติดี ตอนนี้ผมอยู่ในระยะที่ไมโครโฟนมันเตือนแล้วว่าสัญญาณขาดหายนะครับ มันก็สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอเดินพูดได้ตั้งขาตั้งไว้ไกลๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดพิธีกรอยากจะมอนิเตอร์เสียงตัวเองเสียบหูฟังแบบที่ผมทำอยู่ อย่างน้อยมันก็สามารถรู้สถานะได้นะครับว่าเสียงนั้นเนี่ยมันส่งไปถึงตัวเครื่องบันทึกหรือเปล่า โดยการเตือนเป็น connection fail กับ connection success นะครับ เอาเป็นว่าเรามาทดสอบในเรื่องความไกลของสัญญาณ ให้ได้ยินได้ฟังอย่างเรียบร้อยแล้ว เนี่ยผมจะเทสเสียงลมมาพอดีเลย
คราวนี้ครับฝั่งขวามือของตัวรับสัญญาณไมโครโฟนเนี่ยจะมีเป็นช่อง USB Type C อันนี้เขาไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลัวว่าแบตหมดกลางทาง ใช้เสร็จไม่ต้องชาร์จ ชาร์จในฝั่งของไมโครโฟนก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่เขาให้ช่อง USB Type C มาเพื่อเวลาเราต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนมือถือไม่ว่าจะเป็นiPhone หรือแม้แต่จะเป็น Android อะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะต่อหูฟังฝั่งของตากล้องที่เขาจะมอนิเตอร์เสียงระหว่างการถ่ายทำเนี่ย เราเนี่ยสามารถจะต่อหูฟังเป็นรูปแบบ Type C ได้ ไมโครโฟนนะครับที่อยู่กับฝั่งพิธีกรเนี่ยด้วยความที่ว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัว ความจุแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าอึดเลยแหละ เพราะสามารถเปิดต่อเนื่องไว้ได้อย่างเงี้ย 8 ชั่วโมง ถ้าเกิดแบตหมดจริงๆ ก็แค่เอาไปชาร์จผ่าน Type C ที่ผมบอกว่ามีสายในกล่องง่ายมากครับ เขาให้มาอย่างครบถ้วนแล้ว การรับประกันเนี่ยก็ให้มาเป็นแบบ 1 ปีเต็มนะครับ ใครที่สนใจซื้อเนี่ยก็ไปได้ในทุกๆช่องทางนะครับ โดยร้านที่เขาจัดจำหน่ายเนี่ยมีชื่อว่า Music Arms ไปได้เลยครับ Shopee ก็มี Lazada ก็มา หรือจะสั่งผ่านเว็บไซต์ก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีเว็บไซต์ Music Arms หรือถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยเพิ่มเติม อยากรู้เรื่องที่ผมไม่ได้บอกเอาไว้ สามารถเข้าไปถามได้ใน Facebook Fanpage Music Arms ข้อดีสำหรับคนที่อยากจะซื้อกับร้าน Music Arms ก็คือมีการจัดส่งด่วนครับภายในวันนั้นๆเลย ครอบคลุมกับพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ หรือใครเนี่ยจะขับรถไปซื้อด้วยตัวเองก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ Music Arms มีทั้งหมดตั้ง 12 สาขาทั่วประเทศแล้วนะครับ คือมันสะดวกมากๆเลยใครรีบใครแบบอยากไปลองด้วยตัวเองสำคัญตรงอยากลองด้วยตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะว่าดูผ่านคลิป บางคนบอกคลิปมันก็หลอกกันได้คลิปมันก็เติมแต่งกันได้ เพราะฉะนั้นเอามือถือของคุณที่คุณมีอยู่ในมือขับรถเอาไปลองด้วยตัวเองเลยว่าไอ้ที่คาใจอยู่อ่ะมันใช่เหมือนกับที่คิดไหม 12 สาขาตรงนี้เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ Music Arms นะครับ เพราะว่าเขามีรูปประกอบพร้อมกับลิงก์ Google Map ให้กดนำทางกันไปได้เลย ขอบคุณท่านที่ติดตามชมขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีไมโครโฟนสำหรับมือถือสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจแบบนี้อีกและราคาต้องดีด้วยนะ ฟีเจอร์ต้องครบด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่ามีจุดเด่นจุดน่าสนใจตามนี้เลยแล้วกันขอบคุณครับ สวัสดีครับ